ต่อไปก็จะเป็นโกฐพิเศษ คือการกำหนดจำนวนโกฐพิเศษสามอย่างด้วยกันคือ โกฐกะกลิ้ง โกฐกะกรา และโกฐน้ำเต้า มาเริ่มกันที่ โกฐกะกลิ้ง หรือแสลงใจ หรือลูกกระจี้ ใช้เมล็ดมาทำยา เมล็ดมีส่วนผสมของสตริกนิน มีรสขมเมา มีสรรพคุณ ในการแก้ลมอัมพาต อิดโรย บำรุงธาตุ บำรุงหัวใจ เจริญอาหาร ขับน้ำย่อย กระตุ้นประสาทส่วนกลาง ถ้ารับประทานมาก เป็นพิษ ทำให้กล้ามเนื้อกระตุก ชัก ขากรรไกรแข็ง โกฐกะกรา ใช้รากมาใช้ทำยา มีรสฝาดน้อย เผ็ดร้อนซ่า มีสรรพคุณ ในการขับลมในลำไส้ แก้คลื่นเหียนอาเจียน แก้ดีพิการ ปวดหัวตัวร้อน นอนสะดุ้ง แก้ริดสีดวงทวาร มีการใช้โกฐกะกรา ร่วมกับตัวยาชนิดอื่น ในยารักษาอาการ โรคในระบบต่างๆของร่างกาย ได้แก่ ในกลุ่มยารักษากลุ่มอาการ ทางระบบไหลเวียนโลหิต คือกลุ่มยาหอม เช่น ยาหอมอินทจักร เป็นต้น โกฐน้ำเต้า ใช้รากมาทำยา โดยปอกเปลือกออก นำไปนึ่ง แล้วตากแห้ง มีรสฝาดหอม มีสรรพคุณ ในการแก้ธาตุที่พิการ อาหารไม่ย่อย บำรุงธาตุ แก้ท้องอืด ขับลมในลำไส้ ขับปัสสาวะและอุจจาระ ให้เดินสะดวก ระบายท้อง รู้ถ่ายรู้ปิดเอง แก้เจ็บตา และแก้ริดสีดวงทวาร โกฐน้ำเต้า มีสรรพคุณเสมอกับหัวเปราะป่า มีการใช้โกฐน้ำเต้า ร่วมกับตัวยาชนิดอื่น ในยารักษาอาการ โรคในระบบต่างๆของร่างกาย ได้แก่ ในกลุ่มยารักษา กลุ่มอาการทางระบบไหลเวียนโลหิต คือกลุ่มยาหอม เช่น ยาหอมอินทจักร และในยารักษา กลุ่มอาการทางระบบทางเดินอาหาร เช่น ยาธรณีสันทฆาต เป็นต้น เมื่อเราดูสรรพคุณของโกฐแต่ละชนิดไปแล้ว ทีนี้เราจะมาดูกันว่า เมื่อรวมโกฐต่างๆ เข้าเป็นพิกัดแล้ว จะมีสรรพคุณอย่างไร มาเริ่มกันที่ พิกัดเบญจโกฐ มีสรรพคุณในการแก้ไข้จับ แก้ไข้เพื่อเสมหะ หืดไอ แก้โรคปอด แก้โรคในปาก ชูกำลัง บำรุงโลหิต และแก้ลมในกองธาตุ พิกัดสัตตโกฐ มีสรรพคุณในการแก้ไข้จับ แก้ไข้เพื่อเสมหะ หืดไอ แก้โรคปอด แก้โรคในปาก ชูกำลัง บำรุงโลหิต แก้ลมในกองธาตุ แก้ไข้เรื้อรัง และแก้หอบสะอึก พิกัดเนาวโกฐมีสรรพคุณ ในการแก้ไข้จับ แก้ไข้เพื่อเสมหะ หืดไอ แก้โรคปอด แก้โรคในปาก ชูกำลัง บำรุงโลหิต แก้ลมในกองธาตุ แก้ไข้เรื้อรัง และแก้หอบสะอึก และสุดท้าย พิกัดโกฐพิเศษ มีสรรพคุณ ในการแก้โรคในปากในคอ ขับพยาธิ แก้พิษสัตว์กัดต่อย แก้ไข้ในกองอติสาร ขับลมในลามไส้ แก้หนองใน ขับระดูร้าย และแก้ริดสีดวงทวาร